สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเปิ้ลจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมที่ดินนะคะ ตอนนี้เปิ้ลอยู่ที่หลักทรัพย์ธานีนะคะ ชุมชนหลักทรัพย์ธานีคลองแปดธัญบุรีปทุมธานีนะคะ ตรงนี้เป็นที่ดินในกลางเมืองนะคะ กลางเมืองนะคะเปิ้ลจะบอกนะคะ ตรงนี้นะคะเราจะมีทั้งหมด สี่สิบแปด ตารางวานะคะ ตอนนี้ขอบอกเหลืออยู่แค่ เจ็ด แปลงนะคะ โซน B เราโซเอาไปหมดแล้วนะคะ โซน B ตอนนี้ก็จะเหลือแค่โซน A เท่านั้นนะคะ ตอนนี้อยู่ที่ เอ สอง นะคะเปิ้ลอยู่ที่แปลงที่ดิน เอ สอง นะคะเนี่ยค่ะ เริ่มจากหมุดเนี้ยเลยค่ะ หมุดนี้ไปชนกำแพงเนี่ยคือกำแพงนี่ก็คือทาวน์เฮาส์เนาะ ชุมชนหลักทรัพย์ธานีค่ะ เป็นหมู่บ้านใหญ่มากนะคะ ความกว้างของที่ดินนะคะ ไล่ไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ สิบสอง เมตรนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแปลง เอ สอง นะคะ สิบสอง เมตรนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลพาท่านชมเลยนะคะ ลึกเข้าไปข้างในเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ นี่คือแปลง เอ สอง นะคะ ตอนนี้เราจะเหลือที่แปลง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ แปด นะคะ เงินสดและเงินผ่อนได้หมดเลยนะคะ ตรงนี้ สี่สิบแปดจุดเก้า ตารางวานะคะเปิ้ลขอบอกนะคะ สถานที่ใกล้เคียงของชุมชนหลักทรัพย์ธานี ของที่ดินตรงนี้ก็คือใกล้ชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ เป็นหมู่บ้านเจริญลาภนะคะ ซึ่งใหญ่มาก ข้างหน้าก็จะมีโลตัส มีเซเว่นนะคะ นี่ค่ะ ทางเข้ามานะคะ ตรงนี้ค่ะ ทางเข้ามาจากจากทางเข้าเนาะ มาถึง ห้าสิบ เมตรจะถึงตลาดค่ะ พอท่านมาเจอตลาดท่านจะเจอร้านทองนะคะ ท่านก็จะเจอตลาด จะเจอร้านอ่าไปรษณีย์ร้านค้าขายต่างๆนะคะ จากตรงตลาดนะคะเข้ามาตรงที่ดินเนี่ยประมาณ เจ็ดร้อย เมตรนะคะ เจ็ดร้อย เมตร เห็นไหมคะว่าอยู่ในแหล่งชุมชนนะคะ และสถานที่ดินตรงนี้นะคะ อยู่ใกล้เคียงก็ก็คือจะอยู่ใกล้กับชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ หมู่บ้านเจริญลาภซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ใหญ่มากนะคะ ในเขตตัวเมืองนะคะ แล้วก็อยู่ใกล้ท่ารถตู้คลองแปดนะคะ ฟิวเจอร์รังสิตนะคะ อยู่ใกล้โรงเรียนสารศาสตร์นะคะ วิเทศคลองเจ็ดนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี ราชมงคลธัญบุรีแค่ เจ็ดจุดเก้า กิโลนะคะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลธัญบุรีนะคะ แค่ หก กิโลเองนะคะ เห็นไหมคะ อยู่ใกล้แหล่งชุมชนนะคะ เป็นที่ดินในตัวเมืองค่ะ เดี๋ยวตอนนี้เปิ้ลจะพาท่านเดินชมนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้นี่คือหมุดสิ้นสุดแปลง เอ สอง นะคะ ต่อไปจะเป็นแปลง เอ สาม นะคะ แปลง เอ สาม นะคะ เนี่ยชนกำแพงนี่คือข้างหลังนี่ก็จะเป็นชุมชนหลักทรัพย์ธานีนะคะ นี่ เอ สาม นะคะ เอ สาม นะคะ ที่ดินของเราสวยมากเลยนะคะ เห็นไหมคะ เข้ามาแล้วอยู่ในแหล่งชุมชนด้วยเปิ้ลขอบอกนะคะ เอ สาม เอ สี่ เงินสดและเงินผ่อนคุยกับเปิ้ลได้เลยนะคะ ตอนนี้สามารถซื้อได้ทั้งเงินสดและเงินผ่อนนะคะ ผ่อนของเราก็ ห้า ปีนะคะ วางเงินดาวแค่ ห้าหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ สนใจรีบทักมานะคะ ตอนนี้ค่ะ วางแค่ เอ สอง เอ สาม เอ สี่ เอ ห้า เอ หก เอ เจ็ด เอ แปด นะคะ ทั้งเงินสดนะคะ จริงๆอ่ะโซน A เนี่ยเราจะขายเงินสดนะคะ แต่ก็คุยได้ค่ะทั้งสดทั้งผ่อนนะคะ เพราะโซนเงินผ่อนก็คือโซน B ตอนนี้เราขายหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ เกลี้ยงแผงหมดแล้วนะคะนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นใกล้ชุมชนหลักทรัพย์นะคะ เห็นว่าจะอยู่ในตัวเมืองเป็นที่ดินในตัวเมืองแปลงเล็กค่ะ ซื้อไว้สร้างบ้านนะคะ สร้างโกดังนะคะ จะทำเป็นร้านค้าก็ได้นะคะ หรือจะซื้อไว้เก็งกำไรเก็บไว้ให้ลูกหลานก็ได้นะคะ สนใจรีบทักเปิ้ลมานะคะ เพจขายที่ดินนะคะ เปิ้ลนักขนันนะคะ เบอร์โทรเปิ้ลนะคะ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า แปด สาม ศูนย์ เก้า นะคะ รบกวนทุกท่านกดติดตาม YouTube ให้เปิ้ลด้วยนะคะ เปิ้ลขายที่ดินค่ะ สวัสดีค่ะ